สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในในเกมของ Minecraft ใน Minecraft Naruto นะครับ บอกเลยว่าเป็นที่แบบ สุดยอดนะครับ บอกเลยว่า mod Naruto นี่คือแบบ mod เดียวกับที่พี่ไว้เขาเล่นเลยนะ ก็จะมารีวิวก่อนนะ part แรกก็ไม่ทำอะไรมากนะ EP แรกเราจะมารีวิวก่อนนะครับ แป๊บนึงนะ โอเคได้อยู่ เดี๋ยวเรา หาพลังมีพลังนี้เป็นพลังเริ่มต้นนะ นี่ก็จะเป็นพลัง แบบไงอะ ทำให้ดูนะทำให้ดูใช่เลยวะCV ใช่ป่ะจึ๊บ นี่เป็นไงล่ะทุกคน ล่างอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้ <laughs> นี่ มาเอาใหม่ CV นี่เป็นไงล่ะทุกคนยอดปะล่ะ เราล่างเราก็จะเป็นล่างนี้นี่หายไปละ นี่หายไปละโอเค มาคาถาต่อไปก็จะเป็นคาถา ไฟบอล นะจะสู้เหรอ น่าจะ C C V C นะ โอ้โห มาคาถาต่อไปอย่างโหดอะครับนี่คาถาอะไรอะวิ่งไวนะก็เป็น วิ ดับไฟก่อนดับไฟก่อนดับไฟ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 ดับ โอเคเวลาเราแบบ ไอ้จักราหมุนแล้วก็กดตัว C ครับชาร์จพลังก็ปิ้งไงล่ะ โคตรเท่ทุกคน โคตรเท่ โอเค จะเห็นสังเกตว่ามันจะเต็มเลยนะ มาคาถาต่อไปก็จะเป็นคาถา วิ่งไวก็คือตัว V ปุ๊บ วืบไงวิ่งไวทุกคนวิ่งไวปะล่ะ วิ่งไวมากนะดูดิ ตอนวิ่งก็จะมีแอนิเมชันเป็นแบบมอดแบบ มันตกของจริงอะวิ่งอย่างเงี้ยใช่ปะ โอเคมา ชาร์จพลังก่อน วืด โอเค คาถาต่อไปก็จะเป็นคาถา วิ่งบนน้ำบอกเลยคาถานี้โคตรชอบอะ ตัวอะไรวะ B ตัว B ปึ๊บ ชึบ นี่ไม่ได้เกมโหมดนะทุกคนวิ่งบนน้ำจริงๆเนี่ยกระโดดอะไรก็ได้ปกตินะ อ๋อ มาต่อไปก็จะตกอ่ะ โอเคขอเลิกใช้ก่อนปุ๊บ นี่แล้วก็ชาร์จพลังก่อน ก็ชอบตอนท่าชาร์จพลังมากเลย เอ้ยกดไม่ติดวะโอเคเนี่ย โอเคเต็มแล้ว ต่อไปก็จะเป็น คาถาไว้แบบ นินจาแย่งเอาพลังทุกคน ที่นารูโตะมันใช้แย่งเอาพลังแต่ว่านารูโตะจักระมันเยอะเพราะว่าก้าวห่างไง แต่ว่าผมนี่ไม่รู้กันว่าจะได้ทักษะเท่าไหร่นะ เคสใช้ตัวอะไรบ้างวะCBBV ใช่ไหม CBBV ปิง เฮ้ย ได้2ตัวเลยว่ะ ลืมบอกไปว่าผมเล่นแบบไอดีเถื่อนนะตอนเนี้ย เท่ตีปั๊บปั๊บ สุดๆเดี๋ยวทุกคน นี่นะ ช่างเถอะ ต่อไปก็จะเป็นคาถาน้ำนะครับ Water Ball Jutsu CB อันถูกป่ะไม่รู้นะ CBV โอ้ง่ายทุกคน โอเค เดี๋ยวทำให้ดูทุกคนรู้อย่างนี้ใช้เยอะมากเลยอะ ใช้จักระอย่างเยอะทุกคน ชาร์จพลังกัน คาถานะสามารถไว้ดับไฟได้ทุกคน ผมลองใช้ดูนะ ปึ๊บ ก็ แล้วก็อะไรวะ CBV CBV นี่ไงดับไฟได้เห็นปะ CBV นี่ไงทุกคน CBV อ้าวคาถา จักระหมด จักระหมด ชาจักระ <coughs> จักระหมด โอเค สำหรับ Minecraft Naruto เราก็จะมาเอาชีวิตรอดหาแร่นะครับทุกคนนะ เพราะผมรู้ไปว่าหานารูโตะ เอ้ยมอนนารูโตะเนี่ยสามารถกระโดด2ครั้งได้ครับ เป็นแบบจัมป์กระโดดอะ ปึ๊บ ไง นี่เป็นคาถา สุดๆอะ อุ๊ย โคตรชอบอะ จึ๊บ จึ๊บ โอเค จึ๊บ จึ๊บ อุ๊ย ตก พี่เราไปหาแกะ แกะตอนนั้นอยู่ไหนแล้ว แกะอยู่ไหน นี่ไงเจอละ โอ้ แหลกเกิน รู้สึกแหลกๆวะ ไม่ดรอปเลยด้วย แหลกจังวะทุกคน ปรับเป็น2ก่อนแล้วกันนะ ทำไมออริฟายมันไม่เข้าหรือว่าเข้าแล้วไม่รู้อะ โอ้ยแพ็ก16คูณแล้วเนี่ย มา ขอตัดต้นไม้ก่อน รู้สึกว่ามอโตนี่แหลกพอสมควรเลยนะ เพราะว่ามันใช้มอดเยอะมากนะ อ๋อ ใครอยากเล่นมอดนี้ก็ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ เป็นของพี่ไทยจีนชาแนลนะคะ หรือว่าพี่ไทยจีนก็จำไม่รู้จักชื่อ จำชื่อไม่ได้ด้วย ปึ๊บ มา เราได้ก็ได้มาแล้ว คือค้างค่ะ เราต้องคราฟ นี่ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ โอเค อย่างแรกที่เราต้องคราฟก็ต้องเป็น นี่ ที่ขุด จึ๊บแล้วก็ นี่ โอเค ส่วนวิธีการคราฟตุกกดตรงไหนวะ ตัวจีอ๋อนี่ไงนี่ไง เป็นของทั้งหมดของมอสก็จะมีอะไรบ้างนี่ บอกเลยว่าของ วิธีการคราฟดูง่ายนี่มากเลย นี่เป็น โหมดเซียนไม่ใช่ดิโหมดเซียนอยู่ไหนไม่รู้อะ นี่เป็นคาตานะนะครับคาตานะก็จะมีคาตานะพวกนี้แหละ นี่คาตานะแรงแรงสุดวะ อันนี้7นี่7นี่7อันนี้น่าจะแรงสุดมั้ง10หรือเปล่าไม่รู้อะ มีนี่นะเนี่ย เท่อยู่นะ นิน อ่านไม่ออกนินจา แล้วก็จะมีพวก นี่ผมต้องการนี้เว้ย นี่เป็นระเบิดใช่ปะ อ๋อนี่ระเบิดเป็นบอมนะครับ นั่นจะเป็นคาตานะเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะคุณนัน นี่ก็เป็นเหล็กแล้วก็เหล็กแล้วต้องใช้หลายๆอย่างนะ สิ่งที่เราต้องทำก็ไม่มีอะไรบ้างเลย เดี๋ยว EP หน้าถอด resource pack ดีกว่า รู้สึกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเราขอตัดต้นไม้ก่อน ถือว่าโชคดีนะเกิดแถวๆเนี้ย เราจะต้องตามหาหมู่บ้าน ก่อนหมู่บ้านนินจา แล้วค่อยตามหา EP หลังๆนะขอแบบ หาของให้เยอะๆก่อน อุ้ยเอ้ยแกะต้องฆ่าแกะทุกคน ไปถึงได้ติงนอนมา โอ้ย สวยงามแหลกว่ะ ผมแบบปรับตัวใหญ่แล้วแหลกอย่างแหลกเลย ขอ3อัน เอ้ยผมลืมไปผมเอากล่องไม้ด้วยว่ะ ทำไมถึงไม่เก็บวะ โอ้โห ถือว่าดีอยู่นะของเนี่ยไม่ใช่ไม่เร็วมาก ไม่เร็วเลยแหละไม่ดีอยู่พอสมควร มีทองให้ด้วยสิสวยงาม โอเค ตรงนู้นมีแกะใช่ปะเราไปตรงนู้นกันดีกว่า ต้องหาที่โล่งๆนะคนผมชอบมันต้องโล่งๆอ่ะ เพราะว่าถ้าไม่ต้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยแกะโอ้แกะ อย่างเยอะ สองทีตายเดี๋ยววะ อ๋อใช่โอ้ติดเดี๋ยวเนี้ย เราไม่เนื้อแกะมาเลยเหรอ จริงจังเนี่ย ไก่ ไก่ โอ้แหลกจังวะเอ้ยนี่ไข่ไก่ไข่ไก่ เอาเฮ้ย ค้าง เอาค้างเฉย นี่เป็นทะเลเนี่ยโอ้ยมันทะเลอย่างเงี้ย งง ขึ้นไม่ได้สิด้วยสิ เฮ้ย ชิบหายแล้ว คุณเห็นข้างบนนี้ไหม มีไอสปาวะ แถวๆนี้ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนด้วย แป๊บนึงนะ ขอ นี่ก่อน เดี๋ยวของมันตก ของตกไม่เอาไม่เอา เราจะไม่เสี่ยง เราจะไม่เสี่ยง เราไม่อยากเสี่ยง อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกินกิน นี่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่รู้อะ ต้องไปหา มันคืออะไรอะ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเล่นมาเนี่ย อยู่ไหนวะ พอผมปรับภาพนี้ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ย แสงไอ้นี่ไงอยู่ ตรงไหนวะ เฮ้ย หาไม่เจออะ อยู่ในแถวนี้แหละแต่ไม่รู้อยู่ไหนอะทุกคน อุ๊ยชิบหาย อุ้ย โอ้โหผู้นินจา ชิบหายแล้วสู้อย่างเนี้ย กระถาไฟลูกบอลเพลิงมีตัวอะไรบ้างวะC C C B สวย ทำอะไรไม่ได้เลย สู้ไม่ได้ใช่ไหม มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับโอ้ชิบหายโอ้ตาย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  วิ่งแล้ว C B B เดี๋ยว C B โอ้ เกินไปนะคะบางที แล้วก็หายไปเลยทุกคน เอ๊ะสปาวหายไปไหนวะ อันนี้เจอแล้ว แป๊บนึงนะอุ้ยอุ้ยมันปลา ปังแล้วก็C B B V หาอะไรวะแป๊บนึงนะ C C B B V C B B V เฮ้ยจะกลางหมดนี่ว่า ราชการก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะขอร้อง ขอร้องอย่าเพิ่งเข้ามา ต้องให้ทหารแยกงานชุดแยกร่างเงาไปจัดการ โอเค C B B V จัดการมาเลยนะ มาเอาจัดการมาดิ ถาต่อไปก็ไม่ถาน้ำถาน้ำ C B V ใช่ป่ะ C B V อุ้ยอุ้ย ไอ้นี่จะตายนี่หว่า สวยได้ไอ้นี่ไม่รู้อะไรไม่รู้ ได้นี่คือขีนี่คืออะไรวะ กินได้ไหมไม่รู้อะ แบบหนึ่งนะ CBV มานี่ครับมานี่ครับโอ้ไม่เข้าเลยอะแค่ไม่เข้า คาถากระจอกคาถากระจอก ขวานแตก ดีมีขวานอยู่ เป็นคาถาอะไรวะเนี่ย CB ปัง วิไม่อีกแล้วอะอู้จะตายจะตายจะตายอุ้ย ชิบหายสู้ยังเนี่ยฮัลโหล วิ่งในจังหวะนี้โอ้วิ่งวิ่งวิ่งหนีครับพอ โอ้โห skeleton Enderman มาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย เมื่อไหร่เช้าเนี่ยฮัลโหล สุดๆอะ ไม่อย่างเยอะ ยังหาไม่เจอเนี่ยจริงๆอะอุ้ย จำไม่ได้แล้ว พลังหมด เนี่ยพนักอะไรไว้ให้ โอ้โหแมงมุม วิ่งจังหวะนี้วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ถึงจะมีคาถาแต่ตอนนี้ใช้คาถาไม่ได้ อันนี้ไม่มีพลังเลย ต้องรีบหนีซะหน่อย นี่ก็น่าจะมีไหน อยู่นี่ก่อนก็ได้ด้วยอยู่นี่อยู่นี่ ข้างในก็มี monster เอ๊ะอะไรวะหนาวะเนี่ย ปิดไป ปิดไป โอเค นั่นมันคือตัวอะไรถามจริง อ่านไม่ออกเนี่ย ซาบุซา อ่านไม่ออก มาขุดก่อนดีกว่าเราขอขุดนี่ก่อน โอ้โหซอมบี้ อะไรนักหนาวะถามจริง อุ๊ยชิบหาย Oh my god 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 My god My god My god จริงยังดังเลยจ้า มองไม่เห็นอะ มืดจังเลย ปรับแสงไม่ได้เหรอ เดี๋ยวมันตุดสุดแล้วมั้ง น่าสุดแล้วแหละ จริงๆนะคือแบบอย่างลุ้นน่ะ เดี๋ยว โอ้ยพี่นี้ไปดีกว่าว่ะ แบบมันมืดแล้วอะ ก็ โอเค ไปทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง10ไลค์ด้วยนะ ถ้าผมรอดคืนนี้ไปได้นะครับ ไปละ บ๊ายบายทุกคน